สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์อีโมจิของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับอ่าสำหรับใครที่อยากจะเพิ่มยอดอีโมจินะครับหรือยอดอีโมจิน้อยอยู่แล้วนะครับและอยากที่จะเพิ่มยอดนะครับก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันได้เลยเนาะอ่าหรือว่าสำหรับใครที่อยากจะเปิดการมองเห็นของโพสต์นะครับก็สามารถที่จะทำตามผมได้เลยนะครับอาจจะจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันเลยเนาะอันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ตัวนี้ครับอันนี้ก็คือจะเป็นเว็บไซต์ของ เอส เอ็ม เอ็ม Panel นะครับหรือว่าเป็นเว็บไซต์ปั๊มไลค์ฟรี .com นะครับอันนี้ก็คืออ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทางเว็บไซต์นี้ให้ที่ใต้คลิปครับคุณผู้ชมก็แค่ไปกดเข้าลิงก์นะครับหรือว่าคัดลอกลิงก์มา search ที่ Google แบบผมได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวคุณผู้ชมครับมาที่อ่าสำหรับใครที่เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ครับให้ให้คุณผู้ชมมาที่ขวามือบนนะครับจะมีคำว่าสมัครใช้งานเนาะให้เรากดเข้ากันไปก่อนเลยนะครับ อ่าที่ครับตรงนี้เขาจะมีข้อมูลให้เราใส่ครับเป็นการสมัครใช้งานนะครับตรงนี้ครับเราจะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะใช้ข้อมูลอะไรก็ได้เนาะไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมครับติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็กดสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะอ่าโอเคครับทีนี้ครับสำหรับใครที่สมัครสมาชิกกันเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวให้เราเข้าสู่ระบบกันไปเลยนะครับ อาทีนี้หลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเมนูของเว็บไซต์ครับด้านซ้ายมีครับจะมีเมนูให้เราเลือกใช้งานเยอะแยะมากมายเลยเนาะอ่ะก็เดี๋ยวคุณผู้ชมเข้ามาที่เมนูแรกก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่เลยนะครับอ่าทีนี้ครับสำหรับใครที่เข้าไปที่หน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่ครับเราเลื่อนไปที่อ่าหมวดหมู่ตรงนี้เลยนะครับอ่าตรงหมวดหมู่นะครับตรงนี้เขาจะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้งานเยอะแยะมากมายแล้วก็จะมีหัวข้อให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้งานเยอะแยะมากมายเนาะก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับเริ่มมาที่แพลตฟอร์ม Facebook ก็คือด้านบนสุดตรงนี้เลยนะครับแล้วหาหัวข้อคำว่าไลฟ์อ่าหัวข้อก็คือไลฟ์โพสต์อีโมจิบัญชีต่างต่างชาติตรงนี้ครับเรากดไปเลยเนาะอ่ามาช่องต่อไปก็คือช่องบริการครับตรงช่องบริการคุณผู้ชมต้องการที่จะปั๊มยอดไลค์อีโมจิรูปตัวไหนคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกได้เลยครับผมจะเลือกเป็นตัวรูปว้าวแล้วกันเนาะอ่ามาช่องต่อไปก็คือช่องคำอธิบายครับตรงช่องคำอธิบายเขาจะมีการเขียนแจ้งเตือนและการเขียนข้อมูลมาให้คุณผู้ชมได้รับรู้ตรงหมายเหตุตรงนี้กันด้วยนะครับอ่าคุณผู้ชมก็อย่าลืมมาแวะดูมาแวะอ่านกันด้วยเนาะอ่ามาช่องต่อไปก็คือช่องลิงก์ครับสำหรับใครที่ถึงช่องลิงก์ครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าโพสต์ตรงนั้นนะครับ copy ลิงก์โพสต์ที่อยู่ด้านบนตรงนี้ครับเอามาใส่ตรงช่องลิงก์ได้เลยเนาะอ่ามาช่องต่อไปก็คือช่องจำนวนครับช่องจำนวนคือเป็นช่องให้ใส่ยอดจำนวนที่เราต้องการจะปั๊มครับจะมีขั้นต่ำบอกอยู่นะครับว่าขั้นต่ำปั๊มได้เท่าไหร่แล้วก็สูงสุดปั๊มได้เท่าไหร่เนาะอ่าแล้วก็ใส่ยอดที่เราต้องการจะปั๊มกันได้เลยครับผมจะใส่สักหนึ่งร้อยแล้วกันนะครับอ่ามาช่องต่อไปก็คือช่องค่าใช้จ่ายครับสองอ่าช่องนี้แล้วก็ไม่ต้องใส่อะไรครับเพราะว่าเขาจะคำนวณมาให้เราเรียบร้อยเนาะอันนี้หลังจากที่เราใส่ข้อมูลครบแล้วครับเรากดส่งด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ อันนี้หลังจากที่เรากดส่งครับจะได้ข้อความที่เขียนบอกว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับอ่าตรงนี้ก็จะมีข้อมูลให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับอันนี้สำหรับใครที่ถึงขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับรอสักครู่ในการดำเนินการนะครับอาจจะเดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการเดี๋ยวให้เราไปเมนูต่อไปก็คือมาที่เมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับ อ่าเมนูประวัติการสั่งซื้อก็คือจะเป็นเมนูเอาไปเช็คประวัติการสั่งซื้อของเรานะครับว่าเราซื้อหัวข้อบริการถูกหรือเปล่าเนาะแล้วก็เอาไปเช็คข้อมูลต่างๆนะครับอ่าตรงนี้จะเป็นหัวข้อบริการที่คุณผู้ชมสั่งซื้อไว้นะครับส่วนตรงนี้จะเป็นการใส่ลิงก์โพสต์ของคุณผู้ชมไว้นะครับส่วนตรงนี้อ่าวิธีการใช้วิธีการเช็คว่าลิงก์โพสต์ของเราหรือเปล่าก็แค่กดไปที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยครับมันก็จะลิงก์เข้าไปที่หน้าโพสต์ของเราเนาะอ่าส่วนหน้าด้านหน้าก็จะมีหมายอ่าจะมีวันที่แล้วก็เวลาที่คุณผู้ชมสั่งซื้อบริการไว้ด้วยนะครับอ่าด้านหน้าสุดก็จะมีหมายเลขคำสั่งซื้อที่คุณผู้ชมสั่งซื้อบริการไว้เนาะอ่าส่วนด้านขวาก็จะมีสถานะของเว็บไซต์บอกอยู่นะครับว่าตอนนี้เว็บไซต์มันอยู่ในช่วงอะไรเนาะโอเคตอนนี้อยู่ในช่วงรอดำเนินการนะครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวคุณผู้ชมครับไปที่เมนูต่อไปก็คือมาที่เมนูเติมเงินเนาะ อ่าเมนูเติมเงินครับตอนนี้ครับทางเว็บไซต์เขาจะมีให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้งานทางช่องทางอ่าช่องทางเดียวนะครับก็คือสามารถที่จะเติมเงินทางทางทางช่องทางนี้ได้อย่างเดียวเนาะอ่าเดี๋ยวรอให้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมรอจนกว่าเว็บไซต์อัปเดตแบบว่ามีหลายช่องทางมานะครับเดี๋ยวก็รอติดตามกันได้เลยนะครับเดี๋ยวก็เร็วๆนี้ก็จะมีการอัปเดตมาแล้วเนาะอ่าส่วนนี้นะครับด้านบนจะมีช่องทางแล้วก็ตรงนี้ให้มีให้ใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเงินครับแล้วก็ก็แล้วก็สามารถกดจ่ายตรงนี้ได้เลยเนาะอ่าหรือว่า <coughs> ด้านล่างตรงนี้ครับจะมีประวัติการเติมเงินให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับตรงนี้เนาะอ่าเดี๋ยวคุณผู้ชมครับมาที่ อ่าเรากลับมาที่หน้าโพสต์ของเรานะครับเพื่อดูว่ายอดไลค์ยอดไลค์อีโมจิรูปว้าวของเราขึ้นหรือยังเนาะอ่าตอนนี้ครับมียอดไลค์กับยอดหัวใจครับอยากให้ลอง refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับเพื่อดูว่ายอดอีโมจิของเราขึ้นหรือยังนะ อ่าตอนนี้ครับยอดไลค์อีโมจิของเราก็ยังไม่ขึ้นนะครับอ่าโอเคครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่ยอดไลค์อีโมจิรูปว้าวขึ้นเลยแล้วกันครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ อ่าตอนนี้ครับยอดไลค์อีโมจิรูปว้าวของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ครับยอดที่ขึ้นมาก็คือหนึ่งร้อยสามยอดไลค์อีโมจิรูปว้าวเลยเนาะอ่าโอเคครับสำหรับคนที่ปั๊มยอดขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนาะอ่าก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับผมจะมีเมนูมาแนะนำกับคุณผู้ชมครับให้เรามาที่เมนูบริการตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่าเมนูบริการครับอันนี้ก็คือจะเป็นบริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์ครับเขาจะมีหลายตัวบริการเยอะแยะมากมายเลยนะคุณผู้ชมเนาะโหถือว่าเยอะมากๆครับสามารถที่จะกดค้นหาได้ด้วยครับด้านบนตรงนี้เนาะอ่าตรงนี้เป็นรายละเอียดที่บอกให้กับคุณผู้ชมได้รับรู้ครับตรงนี้เนาะจะเป็นตารางนะครับอ่าเดี๋ยวคุณผู้ชมครับให้เรากลับมาที่เมนูแรกก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่ครับเลื่อนไปที่ขวามือครับด้านขวามือครับจะมีคำว่าประกาศข่าวสารครับตรงนี้ก็คือจะเป็นการอ่าเขาจะประกาศทางอัปเดตทางเว็บไซต์ครับเวลามีอะไรอัปเดตมาเขาก็จะเขียนไว้ตรงนี้เนาะคุณผู้ชมก็มาแวะดูกันด้วยนะครับตรงประกาศนะครับจะได้อ่าจะได้ทราบ กันด้วยนะครับเผื่อแบบว่าเป็นอ่าช่องทางเติมเงินเพิ่มมาคุณผู้ชมจะได้รู้ก่อนเนาะอ่าส่วนเดี๋ยวคุณผู้ชมครับมาที่ด้านขวาล่างครับด้านขวาล่างจะมีรูปลายอยู่ตรงนี้นะครับก็คือตรงนี้ครับก็คือถ้าคุณผู้ชมพบเจอปัญหาอะไรภายในเว็บไซต์ครับก็สามารถที่จะใช้อ่าใช้ช่องทางนี้เพื่อติดต่อแอดมินได้ตลอดได้ตลอดนะครับเป็นช่องทางไลน์นะครับก็คือตรงนี้จะเป็นช่องทางให้ติดต่อแอดมินเนาะสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อ add ไลน์นะครับแล้วก็สามารถที่จะกดลิงก์ตรงนี้ได้เลยเนาะอ่าโอเคครับวันนี้ครับผมจะมีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์ครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปครับคุณผู้ชมก็ไปทดลองใช้งานกันได้เนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ